ทนา กับญาติโยมทั้งหลาย วันนี้จะขอพูดสั้นๆก่อนเนาะ เพราะว่าเสียงมันหาย ไม่รู้มันหายไปทางไหน มันไม่ได้พูดเดี๋ยว ก็ถือว่า เวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะได้ ถวายมหาสังฆทาน มหาสังฆทานนี่แหละ ชื่อว่า เป็นกองบุญกองกุศลอันยิ่ง พระเวสสันดรนี่นะโยม ตอนที่ ท่านได้มีชีวิตอยู่ ท่านได้ ตั้งปณิธาน จะขอ ถวาย มหาสังฆทาน ทุกอย่าง เท่าที่จะถวายได้ สิ่งที่ท่าน ดอนที่ ท่านได้ถวายช้าง ปัจจยนาเคนให้แก่ ชาวเมืองกาลิงคะไปแล้ว ชาวเมืองไม่พอใจมาไล่พระเวสสันดร ออกเมือง พระเวสสันดรขอทำบุญครั้งสุดท้ายในวันนั้น ช้าง อย่างละเจ็ดอ่ะเขาเรียกว่าสัตตมหาทาน ช้างตัวดีๆเก่งๆเจ็ดตัว ม้าตัวเก่งๆเจ็ดตัว ข้าทาสบริวารเจ็ดร้อย รถม้า รวมไปถึง เงินทองทรัพย์สิน ตอนที่พระองค์ ออกเมือง สุดแต่เหล้าท่านก็ให้ทาน เหล้าเนี่ยเหล้าดื่มเนี่ย ท่านให้หมด เพราะว่าท่านจะออกเมืองแล้ว พอเดินออกเมือง ไปหน่อยนึง เขาขอมาซะอีก พอเขาขอขอมาไปแล้ว เหลือแต่รถรถเขาไม่เอา เขาเอามาไป พระอินทร์ อธิษฐาน เอากวางมาลาก เอากวางมาลาก รถ ม้า ม้าไปแล้ว กวางมาแทน พอ ไปถึงอีกคนมาขอรถ ท่านก็ให้อีก นี่แหละ รวมไปถึงตอนที่อยู่ในป่า ชูชกไปขอ กัณหาชาลี พระอินทร์ลงมาขอ พระนางมัทรีไว้ เนี่ยโยมลองคิดดูนะ ให้หมด เป็นผู้ให้ แล้วมีอยู่ตอนหนึ่ง ตอนที่พระองค์ออกมาเนี่ย ความขัดสน ความขัดสนเนี่ยไม่มีเลย ออกจากเมืองสีพีมา ออกจากเมืองสีพีมา ปรากฏว่า เขาขอรถขอม้าขออะไรไปหมด ทีนี้เวลาจะกินเนี่ย พอเวลาจะกิน เทวดานี่ ไปโดนจิตโดนใจ ให้ ให้มาช่วย เอาอาหารให้เจ้าเมือง มีคนเห็นพระเวสสันดรออกมานอน ศาลานอกเมือง เดินทางผ่าน ปรากฏว่า เทวดาร้อนใจไปบอกให้เจ้าเมือง มาดูแลพระเวสสันดร พอ ถึงเวลาที่ ท่านไปถึงเมืองเนี่ย แต่ละเมืองเนี่ย ถวายหมด อยากจะถวายให้พระเวสสันดร ให้ไม่ต้องพระพระเวสสันดรไม่ต้องไปอยู่ป่า ขอให้ได้ครองเมืองแทน ท่านว่าอย่างนี้ พระเวสสันดรก็ไม่รับ เพราะว่าไม่ใช่สมบัติ ของ ของที่ท่านได้สร้าง ท่านบอกท่านทำไม่ได้ แต่ขอไปอยู่ป่าอย่างเดียว กัณหาชาลีเนี่ย เห็นหน่วย ผลไม้ในป่า อย่างลูก พุทราอย่างเงี้ย ชี้อยากจะกินพุทรา กิ่งพุทราโน้มลงมาหา โน้มลงมาหา กัณหาชาลี ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก โยมเอ้ย อาตมาเองเนี่ยเหมือนแต่โยมบางคนน่ะ โยมดูตอนที่น้ำท่วมเชียงราย ที่ผ่านไปเดือนแล้วเนี่ย ครอบครัวหนึ่ง เอาเทียนพรรษา เอาเทียนพรรษาไปถวายวัด พอถวายเสร็จแล้ว ปรากฏว่า บ้าน แม่สาย ไม่มี ไฟฟ้าใช้ น้ำเต็มบ้าน พระวัด เอาเทียนพรรษา ไปไล่แจก มีโยมคนหนึ่งครอบครัวหนึ่ง ได้เทียนไป ไปอ่านดูเป็นของพี่สาวตัวเองไปทำบุญ โยมว่าแปลกไหม โยมว่าแปลกไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก ตัวเองทำญาติตัวเองทำนั่นแหละ อย่างสมมติ พี่ทำบอกน้องเออขอโมทนาด้วยห้าบาทสิบบาท โมทนาด้วย อาตมาว่า ไอ้คนที่เขียนชื่อในเทียนนั่นแหละ ต้องได้ร่วมโมทนาไม่โมทนากับพี่สาวก็น้องสาวนั่นแหละ ปรากฏว่ากลายมาเป็นของพี่สาว เทียนเล่มนั้น กลับมาให้ได้ใช้เป็นของพี่สาวพระเอาไปแจกคืน เห็นไหม แล้วเมืองไทยเราเนี่ยลองสังเกตดู น้ำท่วม โอ้ คนหลั่งไหลไปช่วยกัน คนหลั่งไหลเพราะอะไร นี่ไง นิสัยพระเวสสันดรนี่ไง นิสัยพระเวสสันดรเนี่ยเป็นผู้ให้ ไม่เคยไม่เคยยากไม่เคยจนจะไปอยู่ต่างประเทศ คนไทยไปอยู่ไหนไม่มีคำว่าจน ตะไคร้ใบมะกรูด พริกเครื่องแกง เมืองไทยมียังไงต่างประเทศก็มีขายอย่างนั้นได้กินอย่างนั้นเหมือนกัน เวลาทำบุญทำอะไรบอกบุญเหมือนกันทุกอย่าง นี่ไงญาติโยม บุญไม่สูญหาย บุญไม่มีวันหมด สำหรับคนผู้ให้ สิ่งเหล่านี้ เราไม่อาจจะสามารถ ใครมันจะไป ทำให้มันตรงได้อย่างนั้นอย่างสมมติเทียนเล่มนี้ ออกบ้านชวนกันไปแล้วไปทำบุญวัดโน้นอยู่ในเมืองโน้น อาถึงน้ำท่วมมาวนไปวนมาทำไมไม่ต้องไปตกคนอื่นล่ะทำไมต้องมาตกที่ญาติของตัวเอง นี่ไง มันเป็นเครื่องวัดว่า เออตัวเองทำอย่างไรก็ได้เช่นอย่างนั้น บุญไม่มีสูญหาย บุญไม่มีวันหมด สำหรับคนที่สร้าง เหมือนเดียวกัน ใจโยมเนี่ย เรา เราพูดแล้วมันยิ่งใหญ่ ใจโยมมันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วลองไปดูที่คนอื่นนะไม่มี ไม่มี ไปดูต่างประเทศน้ำท่วม ไปดูเถอะ ข่าวน้ำท่วมต่างประเทศ แล้ว ทางต่างประเทศเนี่ย เวลาเจอปัญหาอุปสรรคนะโหดนะโยมนะ ดินสไลด์ลงบ้านมาอยู่ตามเชิงเขา ลุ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  ถมไปเลย ถมไปเลย บางที ลาวาเนี่ย ลุบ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  ไหม้ไปเลย เห็นไหม แล้วการช่วยเหลือเนี่ย ต้องมีจากหน่วยหน่วยงานที่ช่วยเท่านั้น ถ้าเป็น คนไทยเรานะ ต่างกันลิบลับ เขียนป้ายติดข้าง รถ สิบล้อ รถสารพัดรถ แม่สายต้องการ แมคโคร ขนแมคโครจากจังหวัดนั่นจังหวัดนั่นจังหวัดนั่น เอาไปช่วยกัน แล้วไม่เหมือนที่อื่นไง นี่ไง ใครมีใครมีอะไรพอจะช่วยได้บรรเทาได้ไปแล้ว นี่คือสิ่งที่น้ำใจไง พื้นฐานของการให้นี่แหละ มัน มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต โยมจะไปก่อนใช่ไหม ถวายก่อนก็ได้มาเอามาถวายก่อน เอาละเด็ดมาเลยมาเลย ถวายก่อนเลย เนี่ยโยมเอ้ย ชีวิตคนเรานะ เราเป็นผู้ให้ ขึ้นเครื่องเอา เออได้แล้ว เอาผ้าพุทธคยาอาราพรซะ ยะถาบริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา กุศลผลบุญส่วนนี้โยม ได้ตั้งใจมาทำบุญถวาย ผ้าห่ม ที่นำมาจากประเทศอินเดีย ดอกไม้ธูปเทียนจตุปัจจัยทั้งหลาย ขอจงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยหนุนส่งให้โยม ที่ได้ตั้งใจไว้ชอบประกอบเป็นกุศล ขอกรุณาผล จงอำนวยอวยชัยให้โยมทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ อยู่เย็นเป็นสุขในกาลทุกเมื่อทั้งปวง สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวา ทานาสีลิสดิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง ได้เลย นี่แหละโยม เดี๋ยวอีกนิดเดียว เดี๋ยวให้ให้ปีติในบุญก่อน ให้โยมปีติในบุญ สิ่งที่ ญาติโยมได้ทำเนี่ย เราไม่ใช่ว่า มาสร้างเอาวันนี้เดือนนี้ปีนี้ เราสร้างมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นตารุ่นยาย รุ่นบรรพบุรุษเจ็ดชั่วโคตรเราแล้ว แล้วนิสัยการให้เนี่ย มันก็ปลูกฝังอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเรานี่แหละ คนไทยเราเลยกลายเป็นคนให้ มีอะไรเดือดร้อนช่วยกัน นี่ไง สังคมของความเป็นคน ที่มีน้ำใจ ทานเนี่ย จึงได้ชื่อว่า มันเป็นสิ่งที่เรายกให้แล้ว พุทธเจ้าถึงบอกว่า เกิดมาเป็นคนควรให้ทานปุริโสทานัง อย่าเป็นคนที่เกิดมา จะรับของคนอื่นเลย การจะไปรับของคนอื่น มันดู มันดูหม่นหมอง แต่ถ้าเราให้เนี่ย มันเหมือนกับเรานี่ ยกออกและมีความสุข ต้องทำเหมือนพระเวสสันดร สร้างบุญบารมี ให้เกิดขึ้น ที่สุดพระเวสสันดรท่านก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีนี่แหละ ที่พวกเราได้เชื้อสายของสัตบุรุษ ได้เชื้อสายของคนดี ที่เรามีพ่อแม่ พี่น้อง เราได้สร้าง อาตมาเองนะ ไม่มีอะไรหรอก ทุกวันนี้ เขาไม่ให้อาตมาตาย ตอนนี้ เทวดานะเขาไม่ให้อาตมาตายตอนนี้ อาตมาอธิษฐานตายหลายครั้งแล้วแหละโยม แต่เขาไม่ให้ตาย เขาบอกไปนำคนก่อน ให้บอกให้ท่านไปนำคนก่อน ก็เลยว่าเออ จังเถอะเราก็ ขออย่างหนึ่งนะโยม ทำบุญทุกครั้ง อุทิศให้ พ่อแม่เสร็จแล้วเนี่ยญาติโกโหติกาแล้ว อุทิศให้เทพยดา อย่าลืม อุทิศให้เทพยดานพเคราะห์นักขัตฤกษ์ รวมไปถึงสัมภเวสีผีเปรตเจ้ากรรมนายเวร โยมอุทิศไป แล้วสิ่งเนี้ย มันจะทำให้เราเนี่ย รู้เมื่อจิตสุดท้าย เราทุกคนเนี่ย พูดง่ายๆอย่างโยม จะไปนิพพานเนี่ยมันไปไม่ได้ พูดกันตรงๆไปได้แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้กำลังเดินบารมีอยู่ เอาอย่างนี้ บารมีของโยมยังไม่เต็ม ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งที่โยมทำในในฐานะเป็นชาวพุทธเนี่ย เราพยายามสร้าง สร้าง ทุกสิ่งในขณะที่เราเดินทาง ทุกสิ่งที่ในขณะที่เราเดินทาง อยากจะมีที่พักก็ได้พัก เหมือนสร้าง เนี่ยเงินทองที่โยมเอามาถวายวัดนะ เป็นศาลาเป็นหลังคาให้โยมไปหมด เป็นกระเบื้องเป็นอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้โยมเนี่ย เหมือนศาลาก็กันร้อนกันหนาวกันฝนกันแดด เมื่อเราทำไปแล้วสิ่งเหล่านี้ มันจะได้แก่ใจเพราะ ใจเราเป็นผู้จำใจเราเป็นผู้จำอย่างสมมติเราถวายพระพุทธรูปถวายบาตรถวายพระไตรจีวร ถวายผ้าห่ม พระประธาน ถวายดอกบัว โยมถวายอาหารถวายทุกสิ่ง โยมถวายแล้วเนี่ย โยมเป็นผู้จำ เพราะโยมเป็นผู้ทำ เมื่อเราทำเราเป็นผู้จำ บุญก็ได้แก่ของตัวเอง มานุ่งขาวห่มขาว มาปฏิบัติธรรม มารักษาศีล ใจโยมนั่นแหละบังคับให้ตัวเองมานุ่งขาวห่มขาว มารักษาศีลไม่มีใครสั่ง ทำเอง นี่ไง เมื่อเราทำเองบุญเกิดกับเรา เราเป็นผู้ทำเราก็เป็นผู้ได้ ในตอนน้องตรงกันข้าม เราไปฆ่าสัตว์เราก็ได้บาปชีวิตเขาตกล่วงไป เราไปลักทรัพย์ บาปก็ติดเรา เราไปเอาของเขามา เราไปประพฤติผิดในกาม เราก็ไปทำบาป ไปแย่งคู่เขามา เราไปกล่าวเท็จกล่าวคำหยาบพรุสวาจา ส่อเสียดยุยง สิ่งที่เราทำก็คือวิบาก วิบากมันก็จะตามมาสนองเราอีก แล้วก็ ถ้าเรากินเหล้าเมายา สิ่งนั้นก็จะทำให้เราขาดสติลงไปเรื่อยๆดูประเทศที่เขา ทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยโยม ชีวิตเขามีแต่เหล้าแต่ยาก็จะเป็นอย่างนั้น จะกินแต่เหล้าเสียหายไปกับเหล้า ไม่มีความสุขความเจริญ เราในฐานะเป็นชาวพุทธของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติ ละอย่างเดียว เพื่อให้ไปถึงจุดสุดท้าย นั่นก็คือตอนนี้เราสะสาง เอาบาปทิ้ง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  เราสะสางเอาบุญของเรา ยิ่งเราเอาไกลจากบาปเท่าไหร่ เราก็ใกล้พระอรหังเท่านั้น เราไกลจากบาปเท่าไหร่ เราก็ใกล้บุญเท่านั้น เราไกลจากการฆ่าการลัก เราก็เป็นผู้มีศีลเข้าไปใกล้พระอรหังเท่านั้น วันนี้ก็ ขอให้ญาติโยม เอาคตินี้ไปใช้ กลับไปบ้าน ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนาไป ไม่ได้อะไรไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกังวลอะไร ขอให้เรามี การฝึกฝนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้สติอยู่กับตัวให้มาก กรรมทั้งหลายที่มันไม่ดีแล้วมันจะลบไปลบไปลบไป ก็ขอให้ธรรมะใน บ่ายโมงวันนี้ให้เป็นอนุสติแก่โยม ให้ที่ สิ่งที่โยมได้ทำในขณะบัดนี้ จะได้นำให้เป็นมหากุศลสืบไป ต่อไปนี้โยมว่านะ ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอถวาย สร้างมหาทานบารมี ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอถวาย สร้างมหาทานบารมี ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอถวาย สร้างมหาทานบารมี ขออำนาจบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจถวาย ซึ่งข้าวน้ำโภชนาอาหาร ได้ถวายผ้าจีวร ห่มผ้าพระธาตุ ได้กระทำประทักษิณ รอบพระธาตุ อันเป็นที่ประดิษฐาน พระธาตุพระโมคคัลลาพระสารีบุตร ด้วยการกระทำประทักษิณ องค์พระพุทธปฏิมากร สิ้นวาระสามรอบแล้ว ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียน และบัดนี้ ข้าพเจ้าจะได้ถวาย ซึ่งพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร บาตร พร้อมด้วยเครื่องสังฆทานทั้งหลาย ที่ได้น้อมนำมาถวาย ด้วยจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วทุกอย่าง อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ บิดามารดาของข้าพเจ้า สามีภรรยา บุตรธิดาของข้าพเจ้า ที่มีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นผู้มีบุญแล้ว ขอแผ่ส่วนบุญให้ แก่สัมภเวสีผีเปรตทั้งหลาย ตลอดจนถึง ผู้ทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลให้ เทพยดาทั้งหลาย ที่รักษากองบุญกุศลของข้าพเจ้าก็ดี ที่รักษาพระศาสนา ทั่วหมื่นโลกธาตุ แสนโกฏจักรวาล จงได้โมทนาสาธุการ ในบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ให้ได้ถึงซึ่งความสุข จงได้พ้นจากความทุกข์ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้ เจ้าบุญนายขุนของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า แม้นข้าพเจ้าได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ท่านทั้งหลายไป ในภพใดชาติใดก็ดี ได้ไปเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ก็ดี ได้ไปเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี ได้มาเกิดเป็นคนก็ดี ขอจงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า ให้พ้นจากความทุกข์ ให้ได้ถึงซึ่งความสุข เมื่อถึงซึ่งความสุขแล้ว จงได้โปรดคลายโทษคลายกรรมคลายเวร และให้อโหสิกรรม แล้วให้อโหสิกรรม แล้วให้อโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวัคยวหัง นิพพานปัจจโยโหตุ อนาคตากาเล โหตุโนนิจจัง สาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ สาธุ สา อนุโมทามิ โยมข้างหน้าเอาพระพุทธรูปมาก่อนเนาะ